เจาะลึก 3M ปี 2025 ยักษ์ใหญ่ตื่นแล้วหรือแค่ภาพลวงตาของการลดต้นทุน สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเดียลงทุนครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการที่เราจะมาแกะงบการเงิน พลิกดูไส้ใน และเล่าเรื่องราวธุรกิจให้ฟังกันแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง แต่เนื้อหายังคงความลึกและแน่นปึกเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆครับ ถ้าผมบอกว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเจ้าหนึ่ง ที่ยอดขายทั้งปีโตขึ้นแค่ 1.5%ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ แทบจะแพ้เงินเฟ้อด้วยซ้ำ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าผมบอกต่อว่าภายใต้ยอดขายที่โตนิดเดียวนั้น พวกเขากลับสามารถเสกกำไรต่อหุ้นให้กระโดดขึ้นเป็นเลข 2 หลักได้ แถมยังผลิตกระแสเงินสดออกมาได้มากกว่ากำไรทางบัญชีซะอีก มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 3M บริษัทที่เราคุ้นเคยกันดีจาก Post-it และ Scotch Brite ครับ ผลประกอบการไตรมาส 4 และภาพรวมปี 2025 ที่เพิ่งประกาศออกมาสดๆ ร้อนๆ นี้ มันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ พาดหัววันนี้ผมขอให้ชื่อว่า 3M กับภารกิจรัดเข็มขัดที่ได้ผลเกินคาด กำไรพุ่งสวนกระแสเศรษฐกิจโลก นี่คืองบการเงินที่บอกเล่าเรื่องราวของการบริหารจัดการหรือ Management ได้ดีที่สุดเคสหนึ่งในตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ครับ ใครที่กำลังมองหาหุ้นประเภท Turnaround หรือหุ้นที่กำลังฟื้นตัวจากการปฏิรูปองค์กร ห้ามพลาด episode นี้เด็ดขาดครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ผมจะไม่มานั่งอ่านตัวเลขเรียงกันเป็นตับให้ปวดหัว แต่ผมจะเล่าเป็น story ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับ 3M ในปี 2025 ที่ผ่านมาครับ ปี 2025 นี้ถ้าจะให้นิยามสั้นๆ มันคือปีแห่งการ back to basics หรือการกลับสู่พื้นฐานครับ ภายใต้การนำของ CEO คนใหม่ บิล บราวน์ ที่เข้ามาพร้อมกับไม้เรียว เพื่อจัดระเบียบองค์กรใหม่ เรามาเริ่มดูที่ภาพใหญ่กันก่อนครับ รายได้รวมทั้งปี 2025 ของ 3M จบที่ประมาณ 24,900 ล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้นประมาณ 1.5%เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งถ้าเราดูเฉพาะการเติบโตจากเนื้อธุรกิจจริง ๆ หรือที่เรียกว่า organic growth คือตัดผลกระทบของค่าเงินและการซื้อขายกิจการออกไป จะอยู่ที่ 2.1%ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่ได้หวือหวามากครับ แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้อยู่ที่บรรทัดสุดท้ายครับ กำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุง หรือ adjusted EPS ของทั้งปี พุ่งขึ้นไปแตะที่ 8.06 ดอลลาร์ เติบโตถึง 10%เมื่อเทียบกับปีก่อน และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ อัตรากำไรจากการดำเนินงาน หรือ adjusted operating margin ขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 200 basis points หรือเพิ่มขึ้นมา 2%เต็มๆ ไปจบที่ 23.4%คำถามสำคัญที่นักลงทุนต้องสงสัยคือ ขายของได้เพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่กำไรถึงพุ่งกระฉูดขนาดนี้ เขาไปเสกเงินมาจากไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่การขายเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่บิลบราวน์เรียกว่า operational excellence หรือความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานครับ เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือน 3M เป็นรถยนต์ครับ ปีนี้รถคันนี้ไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่เครื่องยนต์ถูกจูนใหม่ เปลี่ยนอะไหล่ที่ฝืดเคืองออกทำให้ประหยัดน้ำมันสุดๆ วิ่งระยะทางเท่าเดิม แต่เหลือน้ำมันหรือกำไรในถังเพียบเลยครับ แล้วเขาไปปรับจูนตรงไหน ในการแถลงผลประกอบการผู้บริหารพูดถึงศัพท์เทคนิค 3 คำซ้ำๆบ่อยมาก ซึ่งผมอยากให้นักลงทุนรู้จักไว้ครับ เพราะนี่คือกุญแจความสำเร็จของเขา คำแรกคือ OTIF On Time in Full แปลตรงตัวคือส่งของตรงเวลาและครบจำนวนครับ ในอดีต 3M มีปัญหาเรื่องนี้ แต่ในปี 2025 ที่ผ่านมาตัวเลขนี้พุ่งขึ้นไปยืนเหนือ 90%ติดต่อกันถึง 7 เดือนแล้ว การที่โรงงานส่งของได้เป๊ะแบบนี้ทำให้ลูกค้าพอใจ ไม่ยกเลิกออเดอร์ และที่สำคัญคือ ลดค่าปรับและลดความวุ่นวายในการแก้ปัญหาหน้างานครับ คำที่ 2 คือ OEE หรือประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องจักร ปีนี้ทำได้ประมาณ 63%เพิ่มขึ้นกว่า 3%จากปีก่อน แปลว่าเครื่องจักรเสียหายน้อยลง เดินเครื่องได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น และคำสุดท้ายคือ cost of poor quality หรือต้นทุนความห่วยแตกของคุณภาพครับ ฟังดูแรงนะครับ แต่มันคือต้นทุนที่เกิดจากการผลิตของเสีย หรือของที่ไม่ได้มาตรฐาน ปีนี้ 3M ลดต้นทุนส่วนนี้ลงมาเหลือ 6%ลดลงไปได้ถึง 1%เต็มๆ เมื่อเอา 3 อย่างนี้มารวมกัน 3M ในวันนี้จึงเป็นโรงงานที่ผลิตเงินได้เก่งขึ้นในต้นทุนที่ต่ำลง นี่คือที่มาของกำไรที่โตระเบิดสวนทางกับยอดขายครับ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกดูรายธุรกิจกันบ้างครับว่าใน 3 ธุรกิจหลักของเขา ใครคือพระเอก และใครคือตัวถ่วง เริ่มที่พระเอกของงานกลุ่ม Safety และ Industrial หรือกลุ่มความปลอดภัยและอุตสาหกรรม กลุ่มนี้เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบริษัทครับ ในไตรมาส 4 ยอดขายออร์แกนิกโตขึ้น 3.8%สินค้าที่ขายดีมาก ๆ คือพวกอุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคล เช่น หน้ากาก ชุดป้องกัน และกาวอุตสาหกรรมที่ใช้ในโรงงานต่างๆ แต่ก็มีสะดุดนิดหน่อยตรงธุรกิจ Roofing Granules หรือเม็ดแร่สำหรับทำหลังคาบ้าน ที่ยอดขายตกลงเพราะตลาดสร้างบ้านในอเมริกาซบเซาครับ ต่อมาคือกลุ่ม Transportation and Electronics หรือยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มนี้ผมยกให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงครับ ไตรมาส 4 โตขึ้น 2.4%โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับ Data Center และ Semiconductor ขายดีมาก นอกจากนี้ 3M ยังมีกลยุทธ์ใหม่ที่น่าสนใจคือการบุกตลาด Mainstream Electronics ปกติเราจะเห็น 3M ขายของเกรดพรีเมียมแพง ๆ ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขากำลังดีไซน์สินค้าให้ต้นทุนถูกลง เพื่อลงไปแย่งชิงส่วนแบ่งในตลาดระดับกลาง ซึ่งมีvolume มหาศาล และผู้บริหารยืนยันว่าทำแล้วกำไรไม่ลดลงด้วย แต่เหรียญมี 2 ด้านครับ มาถึงตัวถ่วงกันบ้าง นั่นคือกลุ่ม Consumer หรือสินค้าผู้บริโภค เช่นของใช้ในบ้าน เครื่องเขียนต่างๆ กลุ่มนี้ในไตรมาส 4 ยอดขายติดลบ 2.2%สาเหตุหลักมาจากคนอเมริกันระมัดระวังการใช้จ่ายสุดๆ ครับ ผู้บริหารบอกเลยว่าเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนยอดขายอืดมาก จนต้องอัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอย่างหนักในเดือนธันวาคม ยอดถึงจะดีดกลับมาได้ ซึ่งการอัดโปรโมชั่นเนี่ยแม้จะได้ยอดขายมา แต่ก็ไปกินเนื้อกำไรของกลุ่มนี้ลงไปพอสมควรครับ อีกจุดที่น่าชื่นชมคือเรื่อง Innovation ครับ 3M ดูเหมือนจะกลับมาจริงจังเรื่องนี้อีกครั้ง ปี 2025 มีการเปิดตัวสินค้าใหม่หรือ New Products ถึง 284 ตัว เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง 68%และยอดขายจากสินค้าใหม่ๆ เหล่านี้กำลังเริ่มทำเงินให้บริษัทอย่างเป็นกอบเป็นกำครับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ กำไรโต ประสิทธิภาพเยี่ยม แต่เดี๋ยวก่อนครับ นักลงทุนที่ดีต้องไม่ดูแค่ตัวเลขกำไรบรรทัดสุดท้าย เราต้องมา reality check หรือตรวจสอบความจริงกันที่เรื่องเงินสดและหนี้สินกันบ้าง เพราะกำไรทางบัญชีตกแต่งได้ แต่เงินสดโกหกไม่เป็นครับ ประเด็นแรกเรื่องกระแสเงินสด cash flow สิ่งที่ผมประทับใจมากในงบชุดนี้ คือตัวเลขที่เรียกว่า free cash flow conversion ครับ อธิบายง่ายๆ มันคืออัตราส่วนที่บอกว่ากำไรที่โชว์ในกระดาษ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าจริงได้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ 3M ในไตรมาส 4 นี้ ตัวเลขนี้สูงถึง 130%ครับ และทั้งปีก็ทำได้เกิน 100%นั่นหมายความว่าคุณภาพกำไรของ 3M คับแก้วมาก ไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชี ไม่ใช่ลูกหนี้ที่ยังเก็บเงินไม่ได้ แต่เป็นเงินสดเน้นๆ ที่ไหลเข้าบริษัท ซึ่งเงินสดก้อนนี้แหละครับ ที่เขาเอามาจ่ายปันผลและซื้อหุ้นคืน buy back คืนกำไรให้ผู้ถือหุ้น ซึ่งปีที่ผ่านมาเขาคืนเงินไปแล้วกว่า 4.8 พันล้านดอลลาร์ นี่คือเครื่องจักรผลิตเงินสดของจริงครับ ประเด็นที่ 2 เรื่องแผลเป็นที่ต้องระวัง litigation risks ถ้าเพื่อนๆ ไปโหลดงบการเงินฉบับเต็มมาดู หรือที่เรียกว่างบ GAAP เพื่อนๆ อาจจะตกใจว่าทำไมกำไรสุทธิจริง ๆ มันดูน้อยกว่าที่ผมเล่ามาเยอะเลย สาเหตุมาจากสิ่งที่เรียกว่า special items หรือรายการพิเศษครับ ซึ่งส่วนใหญ่คือค่าใช้จ่ายด้านคดีความ 3M มีคดีความใหญ่ ๆ ที่ยืดเยื้อมานาน ทั้งเรื่องที่อุดหู Combat Arms Earplugs และสารเคมี PFAS ในปี 2025 บริษัทมีค่าใช้จ่าย Special ส่วนนี้เกือบ 2 ดอลลาร์ต่อหุ้น ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ แต่ข่าวดีคือสถานการณ์เริ่มนิ่งขึ้นครับ บิล บราวน์ใช้คำว่า risk reduction หรือการลดความเสี่ยง คือบริษัทเริ่มยอมจ่ายเงินเพื่อจบปัญหา settlement ทำให้ตัวเลขความเสียหายเริ่มนิ่ง ไม่ใช่ระเบิดเวลาที่ไม่รู้อนาคตเหมือนเมื่อก่อน แม้จะต้องเสียเงินก้อนโต แต่ด้วยกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งระดับแสนล้านบาทต่อปีทำให้บริษัทจ่ายไหว โดยที่สถานะการเงินไม่พังครับ เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้าย เรามาสรุปบทเรียนและมองไปข้างหน้ากันครับ สรุปจุดแข็ง pros Efficiency Machine 3M ในยุคใหม่ลดต้นทุนเก่งมาก รีดกำไรได้สูงขึ้นชัดเจน แม้ยอดขายจะไม่โตมาก Cash is King กระแสเงินสดแข็งแกร่งและมีคุณภาพ เปลี่ยนกำไรเป็นเงินสดได้เกิน 100%พร้อมจ่ายปันผล Innovation Revival การกลับมาโฟกัสที่สินค้าใหม่เริ่มเห็นผลจริง ยอดขายจากสินค้าใหม่โตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ จุดเสี่ยงที่ต้องระวัง Cons Macro Headwinds เศรษฐกิจภาพรวมยังน่าเป็นห่วงครับ โดยเฉพาะภาคการผลิตหรือ IPI ในสหรัฐที่คาดว่าจะแผ่วลง Consumer Spending กลุ่มสินค้าผู้บริโภคยังอ่อนแอครับ ถ้าเศรษฐกิจถดถอย คนจะซื้อของฟุ่มเฟือยน้อยลง ซึ่งกระทบ 3M โดยตรง Tariffs เรื่องภาษีนำเข้าเป็นความเสี่ยงใหม่ครับ โดยเฉพาะถ้ามีการขึ้นภาษีกับยุโรปหรือจีนเพิ่มเติม ผู้บริหารประเมินว่าแค่ที่มีอยู่แล้ว ก็กระทบกำไรไตรมาสละหลายสิบล้านเหรียญ และถ้ามีมาเพิ่มอีก ก็จะเป็นแรงกดดันสำคัญในปีหน้าครับ Outlook ก้าวต่อไปในปี 2026 แล้วปี 2026 จะเป็นยังไงต่อ ผู้บริหารให้เป้าหมายหรือ Guidance ไว้แบบนี้ครับ ยอดขายหรือ Organic Growth ตั้งเป้าจะโตประมาณ 3%ซึ่งถือว่าเร่งตัวขึ้นจากปีนี้ที่โต 2%กำไรต่อหุ้น Adjusted EPS มองไว้ที่ช่วง 8.50 ดอลลาร์ ถึง 8.70 ดอลลาร์ ขยับขึ้นจากปีนี้ที่ 8.06 ดอลลาร์ กำไรขั้นต้นหรือ Margin จะขยายเพิ่มอีก 70-80 basis point จากการลดต้นทุนและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นต่อเนื่อง บิล บราวน์บอกว่าปี 2026 จะเป็นปีที่ 3M เติบโตได้ดีกว่าเศรษฐกิจมหภาค โดยคาดหวังว่ากลุ่มสินค้าอุตสาหกรรม และอิเล็กทรอนิกส์จะเป็นตัวแบกทีม ส่วนกลุ่มคอน sumer นั้น คาดว่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ในปีหน้าครับ สรุป The Verdict 3M ในวันนี้ไม่ใช่ยักษ์ป่วยที่นอนรอวันตายอีกต่อไปครับ แต่เป็นยักษ์ที่กำลังฟิตหุ่นเข้าจิมรีดไขมันจน lean และคล่องตัวขึ้น ถ้านักลงทุนคนไหนชอบหุ้นสไตล์ value stock หรือหุ้นคุณค่า ที่พื้นฐานแน่น ปันผลสม่ำเสมอ กระแสเงินสดดีเยี่ยม และดูเหมือนจะผ่านจุดต่ำสุดของวิกฤตคดีความมาแล้ว 3M เป็นตัวเลือกที่น่ากลับไปทำการบ้านต่อมากครับ แต่ก็ต้องทำใจนะครับ ว่ามันไม่ใช่หุ้น growth ที่จะโตหวือหวา 20-30%แต่มันคือการโตแบบมั่นคงและมีประสิทธิภาพครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการแกะงบ 3M แบบเจาะลึกจนจบนะครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ภายใต้ตัวเลขงบการเงิน มันมีการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์อะไรซ่อนอยู่ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์หุ้นดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อรับเนื้อหา Exclusive ก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีความสุขและมีสติ และพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ